วัสดีครับผมชายนะครับวันนี้ผมมาแนะนำรถยนต์ไฟฟ้า 100%นะครับเป็น MG4 รุ่น D นะครับรถใหม่ป้ายแดงราคาพิเศษนะครับ569,000 บาทนะครับใครอยากได้รถรุ่นนี้นะครับออก0บาทผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมมาแนะนำรถยนต์ไฟฟ้า 100%นะครับเป็น MG4 นะครับรุ่น D นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับคันนี้ราคาเดิมอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับส่วนลดพิเศษนะครับเหลือราคาอยู่ที่ 569,900 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้เป็นรถไฟฟ้า 100%นะครับวิ่งไกลสุด 423 กิโลต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับ อันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ warranty แบตตลอดอายุการใช้งานนะครับไฟหน้าเป็น Full LED แบบเต็มระบบนะครับ มี Daytime Running นะครับรวมถึงตัว เปิดปิดช่องลมนะครับระบายความร้อนก็มีให้แบบออโต้นะครับ ล้อแม็กขอบ 17 นิ้ววันนี้จะเป็นฝาครอบรถนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับกระจกดำนะครับอันนี้เป็นรถรุ่นใหม่นะครับเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับมี Home Charger ด้วยนะครับ ราคานี้นะครับ 569,900 บาทนะครับ เป็นราคาพิเศษนะครับไฟท้ายเป็น Full LED นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมดนะครับ4จุดนะครับกล้องหลังนะครับ ครับ รุ่นปีใหม่ๆจะมีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังให้แล้วนะครับเป็นรถขับหลังนะครับรุ่นนี้เป็นไฟฟ้านะครับขับหลัง ท้ายกว้างมากนะครับ เรามีชุด home charger มีสายชาร์จฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ คันนี้โปรโมชั่นนะครับใช้เงินออกรถ0 บาทก็ได้นะครับผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นตัวชาร์จไฟชาร์จได้ทั้ง AC และ DC นะครับ ตัว DC รองรับ 88 กิโลวัตต์นะครับสำหรับตัว AC จะรองรับอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะครับ ชาร์จ DC อ่ะชาร์จไวมากนะครับใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะครับ 20-80% นะครับ ภายในนะครับ มีช่อง USB ด้านหลังนะเป็นหนังกึ่งสังเคราะห์นะครับ เบาะพับได้นะครับ ภายในสวยนะเป็นโทนภายในสีดำ กุญแจ keyless นะครับ หน้าจอนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ มีตัวเกียร์ไฟฟ้านะครับแอร์แบ็ก6ใบนะครับโทนภายในสีดำเบาะไฟฟ้าจะเป็นคนขับนะครับ ผมพาไปดูตัวเบาะ เป็นกุญแจ smart key นะครับกระจกออโต้นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ พวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มหนังนะครับ ครับหน้าจอนะครับสามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับรวมถึงตัวเตือนการชนด้านหน้าด้วยนะครับ โทนภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับราคาถูกมากรุ่นนี้ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับราคาพิเศษนะครับ ใครสนใจนะครับอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ MG4 นะครับ ราคาพิเศษฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะครับทักมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับยังไงเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ